ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน จุดอ่อนของมนุษย์ มนุษย์ที่แปลอย่างหนึ่งว่าผู้มีจิตใจสูงคือมีความรู้สูง ดังจะเห็นได้ว่าคนเรามีพื้นปัญญาสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานมากมาย สามารถรู้จักเปรียบเทียบในความดีความชั่ว ความควรทำไม่ควรทำ รู้จักละอายรู้จักเกรงกลัว รู้จักปรับปรุงสร้างสรรค์ที่เรียกว่าวัฒนธรรมอารยธรรมศาสนาเป็นต้น แสดงว่ามนุษย์นั้นมีความดีที่ได้สั่งสมมาโดยเฉพาะปัญญาเป็นรัตนะ ส่องสว่างนำทางแห่งชีวิต ถึงดังนั้นมนุษย์ก็ยังมีความมืดที่มากำบังจิตใจให้เห็นผิดเป็นชอบ ความมืดที่สำคัญนั้นก็คือกิเลสในจิตใจและกรรมเก่าทั้งหลายนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่ามนุษย์ทั่วไปไม่อาจหลีกหนีจากกิเลสในจิตใจ และผลของกรรมเก่าทั้งหลายได้ เราควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท โดยเราจะต้องไม่ประมาทขาดสติขาดสัมปชัญญะ ไม่กระทำผิดศีลในทุกข้อ ไม่กระทำผิดทำชั่วทุกอย่าง ควรรู้จักเหตุและผลว่าอะไรควรทำไม่ควรทำให้รู้จักแยกแยะสิ่งไหนเป็นความดีหรือความชั่ว ถ้าหากเราตั้งใจกระทำตามอย่างข้างต้นได้ ถึงจะน้อยบ้างหรือจะมากบ้างก็ตามแต่ ก็สามารถที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายเอาชนะในจุดอ่อนของมนุษย์ทุกคนได้ไม่มากก็น้อย